สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่195 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดปุ่มไลค์นะครับผมกดปุ่มกดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับสนใจพระรายการไหนสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม LINE นะครับผม @174oiptq นะครับผมตรงพิมพ์แบบนี้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อ LINE มาเลยนะครับเบอร์โทรนะครับผมจะเป็น 0903251096 ตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับผมหรือว่าท่านใดนะครับจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนใน LINE มาก็ได้นะครับผมแต่อย่าลืมนะครับกดตรงเพิ่มเพื่อนตรงเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมเพราะว่าจะอยู่คนละส่วนกับเพิ่มเพื่อน LINE นะครับ ก็สนใจหมายเลขไหนนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้ครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบว่าสนใจพระรายการไหนนะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับใน EP นี้นะครับผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลข1ตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่27นะครับผมท่านใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ก็แล้วก็ยังครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับตรงส่วนนั้นจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ในไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการหมายเลขที่เท่าไหร่แล้วก็ใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นตะกรุดนะครับผมนะครับตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับ ตะกรุดมหานี่นะครับผม108นะครับผมเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยม3ห่วงนะครับผมเนี่ยนะครับขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับ เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม 108นะครับพี่ๆนะครับ หมายเลข1ใน EP นี้นะครับผมดอกนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคา800บาทนะครับพี่ๆตะกรุดดอกนี้นะครับ800บาทเท่านั้นนะครับผม ลงกล้องให้ดูผิวกันเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆครับผมสำหรับตะกรุด108นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ราคาแบ่งปัน800บาทนะครับผมรายการถัดมาครับหมายเลข2ครับวันนี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมลงยานะครับ อันนี้อยู่ในเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพ.ศ. 2518นะครับผมเป็นเหรียญลงยานะครับ สำหรับหมายเลข2รายการนี้นะครับผมจะเป็นลงยาแดงแล้วก็ลงยาน้ำเงินแล้วก็ลงยาที่จีวรนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700บาทนะครับพี่ๆ700บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทิมนะครับผมเหรียญเสมา8รอบ รายการหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ถ้าใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้หมายเลขที่2ครับ700บาทนะครับผม2รายการถัดจากนี้นะครับผม2รายการก็คือหมายเลข3แล้วก็หมายเลข4นะครับจะเป็นพระนะครับผมที่มีเป็นการ์ดนะครับผมประกาศนียบัตรนะครับผมได้รับรางวัลที่1นะครับเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่3กันเลยนะครับผมวันนี้จะเป็นพระกริ่งนะครับผมนะครับพระกริ่งบัวรอบเจ้าคุณนอนะครับผมเนื้อโลหะผสมนะครับผมพ.ศ. 2508นะครับวัดวังกระโจมนะครับผมจังหวัดนครนายกนะครับผมพระกริ่งนะครับนี่นะครับบัวรอบเจ้าคุณนอนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับพี่องค์นี้ได้รับรางวัลที่1ในการประกวดในงานประกวดเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ สำหรับพระกริ่งนะครับผมเจ้าคุณนอนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับนี่นะครับ พระถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำเป็นการ์ดนะครับผมที่ผมได้มาด้วยนะครับให้พี่ๆได้รับชมนะครับผม อันนี้จะเป็นใต้ฐานนะครับผมสำหรับพระกริ่งเจ้าคุณนอนะครับผมหมายเลขที่3ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับองค์นี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปัน 1,200 บาทเท่านั้นนะครับขออนุญาตวางองค์พระสักครู่นะครับผมและนี่ก็จะเป็นนะครับผมเป็นการ์ดนะครับนี่นะครับ พระกริ่งบัวรอบนะครับผมเจ้าคุณนอเนื้อโลหะผสมนะครับปีพ.ศ. 2508นะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับแบ่งปันราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่4นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระที่ได้รับรางวัลเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์ขี้ตานะครับผมเนี่ยนะครับ5ชายเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับผมหมายเลข4นี้ก็แบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรูปหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์ขี้ตานะครับ หมายเลขที่4แล้วนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับ 1,200 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆนะครับผม ใต้ฐานนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับผม นี่นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ ราคาแบ่งปัน 1,200 บาทนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำเป็นการ์ดนะครับออกมาให้พี่ได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นการ์ดนะครับผมของสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับผมเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่4นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับจะเป็นหมายเลข5นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จถักลวดนะครับอันนี้จะเป็นเลี่ยมทับไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเลี่ยมกันน้ำทับไปนะครับผมเพื่อรักษาผิวพระนะครับ แต่ด้านในนะครับผมจะเป็นขดลวดนะครับผมขดแล้วก็ หุ้มพระสมเด็จไว้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่5ครับรายการนี้500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ถักลวดนะครับผมนี่นะครับเอาเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมที่อยู่ในถักลวดนะครับนี่นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม จะเป็นการเลี่ยมของคนสมัยก่อนนะครับ เนื้อหามวลสารพี่ๆลองดูกันได้ครับ ราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่5ใน EP นี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลข6นะครับอันนี้ก็จะเป็นปิดตานะครับผมหลังเต่านะครับปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทนะครับผมสำหรับปิดตาหลังเต่า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่6ใน EP นี้นะครับผม ลองดูกันได้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ800 บาทนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ อักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมด้านบนนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆหมายเลขที่6นี้นะครับผม นี่นะครับ พอดีไฟหล่นนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลข6แล้วนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข7ครับอันนี้จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผมนี่นะครับเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับรุ่น3รวยนะครับผมปี2536นะครับผมของหลวงปู่หลิวนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ รายการหมายเลขที่6นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับ650 บาทนะครับผมสำหรับเต่า3รวยนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับ หมายเลข7นะครับพี่ๆนี่นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อหลิวนะครับ รุ่น3รวยนะครับผมรวยรวยรวยนะครับวัดไร่แตงทองนะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม องค์นี้มาพร้อมกับกล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามากันได้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่ 7 ใน EP นี้แล้วนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลข8นะครับอันนี้น่าจะเป็น ขุนแผนนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมขุนแผนนะครับหลวงพ่อแดงนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าขุนแผนยอดขุนพลหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับ แต่เป็นขุนแผนหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ผิวพี่ๆลองดูผิวกันนะครับผมองค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ ดูความเก่าความเดิมของผิวนะครับ650นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระขุนแผนนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นยอดขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิราชนั่นเองนะครับผม นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับผมเป็นยันของหลวงพ่อแดงเลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคา650 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับพี่ๆหมายเลข9ครับผมหมายเลข9นี่จะเป็นปิดตาข้างกระหนกนะครับผมหรือว่ากระหนกข้างนั่นเองนะครับเนื้อก้นครกนะครับผม องค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปัน800 บาทเท่านั้นนะครับ800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับข้างกระหนกหลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขที่9แล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม800 บาทนะครับพี่ๆ800 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลข10นะครับอันนี้ก็จะเป็น พระผงประจำวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นะครับผมราคา600 บาทนะครับผม600 บาทนะครับ เป็นพระผงประจำวันเกิดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นพิมพ์ใบโพแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับผม พระผงประจำวันเกิดปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลข10นะครับ600 บาทนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหมายเลข11นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ550 บาทนะครับผม นี่นะครับเหรียญปู่สุขนะครับผมปีพ.ศ. 2477นะครับพ.ศ. 2466นะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับ พระครูวิมลคุณากรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ 550 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลข12นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับรายการนี้นะครับผมราคานะครับ550เหมือนกันนะครับพี่ๆ550 บาทนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับ พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเป็นเหรียญปี2503นะครับอายุ82ปีนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับดูกันนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับ550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข13ครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้650นะครับเป็นรุ่นสร้างบารมีปีพ.ศ. 2519นะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ มีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆเป็นรอยจานมือเลยนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับ นี่นะครับวัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับผมเป็นรอยจานมือเลยนะครับ เป็นรุ่นสร้างบารมีปีพ.ศ. 2519ครับผม นี่นะครับราคาแบ่งปันนะครับผม650 บาทนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลข14แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่14นี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับ พระสมเด็จพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้ครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆหมายเลขที่14นี้นะครับผม นี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับสามารถสอบถามผมเข้ามาก่อนได้นะครับผมพี่ๆสามารถดูรูปภาพก่อนได้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่15ครับจะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับผมองค์นี้500 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลข15นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2504นะครับน่าจะเป็น2504นะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับ วัดโคสิตารามนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขที่15แล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่15แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลข16นะครับอันนี้จะเป็นปิดตาพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผม800 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้800 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับ รายการที่16แล้วนะครับผม800 บาทนะครับ องค์ถัดมาครับผมจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับผมขออนุญาตขยับกล้องสักครู่นะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่17นะครับ นี่นะครับผมเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมองค์นี้สวยนะครับพี่ๆลองดูกันได้นะครับผม พ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลข17นะครับ550นะครับผมรายการนี้นะครับลองดูผิวนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่ๆลองดูผิวนะครับ ดูความหยาบของผิวกันนะครับผม นี่นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับผมรายการที่17ครับ550นะครับผมองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข18นะครับผมจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับปิดตาพ่อแก้วเนื้อผงคลุกลักนะครับผม นี่นะครับ รายการนี้ครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับผมนี่นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ หลังแบบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยมากนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่18แล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลข19ครับจะเป็น ยันดวงนะครับผมพระผงหลวงปู่หมุนนะครับนี่นะครับ พระผงดวงเศรษฐีนะครับผมมหาลาภนะครับ รายการที่550นะครับพี่ๆหมายเลข19นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเป็นฝั่งตะกรุดด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับ พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ นี่นะครับ วัด ป่าหนองลมนะครับผมอำเภอวัฒนานครนะครับ ดวงเศรษฐีมหาลาภนะครับ นี่นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่20ครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จถักลวดนะครับแต่อันนี้นะครับผมเจ้าของเดิมแกยังไม่ได้นำไปเลี่ยมทับไปอีกทีนึงนะครับผมผิวก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมราคา500 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่20นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆลองดูเนื้อหามวลสารกันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ลองดูความเก่าความเดิมกันได้ครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ถักลวดนะครับผมเอาเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมที่อยู่ในถักลวดนะครับ นี่นะครับสวยเดิมนะครับ หมายเลขที่20ครับผม500 บาทนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่21ครับอันนี้จะเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับรายการหมายเลขที่21องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผมเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมพร้อมกล่องนะครับ650 บาทนะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่21แล้วนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ยันดวงเล็กนะครับพี่ๆหลังยันดวงเล็กนะครับ ท่านใดอยากดู ชมรูปภาพรายการไหนก็ติดต่อสอบถามได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่22ครับอันนี้จะเป็น ผงของขวัญนะครับผมพระผงของขวัญ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมเป็นพระผงของขวัญรุ่นแรกนะครับรายการนี้500 บาทนะครับพี่ๆ500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมพระผงของขวัญนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ราคา500 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรหมายเลขที่23นะครับผมองค์นี้นะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2507นะครับ สิทธานากาศสร้างถวายนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยเดิมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ วัด ป่าถ้ำขามนะครับผม จังหวัดสกลนครนะครับพ.ศ. 2507นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาปู่โต๊ะหมายเลขที่24ครับอันนี้จะเป็นปิดตา พิมพ์ปลดหนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเนื้อก้นครกนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับผม800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับปิดตาเนื้อก้นครกนะครับหมายเลขที่24นะครับผมนี่นะครับลองดูกันลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลังยันนะนะครับผมองค์นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม800 บาทนะครับผมหมายเลขที่24นะครับ องค์ถัดมาครับผมหมายเลข25ครับอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์ปูโตะนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่25องค์นี้นะครับผม นี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมราคา600 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ องค์เล็กนะครับผมองค์นี้นะครับ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับหมายเลขที่25ครับ รายการถัดมาครับผมเป็นปิดตายันยุ่งนะครับผมหรือว่าปิดตามน่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้นะครับเป็นปิดตายันยุ่งหลวงปู่ทิมนะครับ รายการนี้นะครับผมราคานะครับผม700 บาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตายันยุ่งนะครับผมหมายเลขที่26นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผม อยากชมรูปภาพรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับ หมายเลขที่26แล้วนะครับผมถัดมาครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมเป็นด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับหมายเลขที่27ครับองค์นี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพ.ศ. 2521นะครับผม นี่นะครับสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ จะพยายามลงกล้องให้พี่ๆได้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำหมายเลขที่27ครับราคาแบ่งปันครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมหรือว่ากดติดตามนะครับสามารถนะครับผมกดได้เลยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับและสำหรับท่านใดที่ดูเราชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0903251096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก่อนเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการสามารถทักมาพูดคุยนะครับผมสอบถามกันดูก่อนได้นะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ